อย่าได้หนี เพื่อเสรี
อานนท์อานนท์
ภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลัง ของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจ พวกเราเสรีชน เราเดินเคียงบ่าเคียงไหล ก้าวเข้าไปในใจคนบ้านเขาจะฟาดเขาจะฟัน เราไม่
มาปักหลัก รอรับพวกเราแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะครับที่ ยังหนักแน่นแล้วก็ยังหนาแน่นนะครับมาต้อนรับการ กลับมา ต่อสู้อย่าง เต็มภาคภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราทุกคนเข้ามาในเรือนจำก็ มีความเป็นอยู่ที่ ตามสภาพนะครับก็ เหมือนกับเข้ามาฝึกวิชาในการออกมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับผมคิดว่า สังคมได้ พิพากษาแล้วว่าสิ่งที่เราเดินทางมาเนี่ย เป็นเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ
ทนายอานนท์สำหรับทนายอานนท์คือ 20 วันที่ถูกคุมขังเนี่ยค่ะจะได้ทราบถึงการเคลื่อนไหวด้านนอกบ้างไหมคะ
ข่าวผมทราบน้อยมากนะครับเพราะว่าในเรือนจำก็มีข้อจำกัดแต่ว่า ผมได้เห็นภาพ ของน้องๆมัธยมนะครับที่ถูก เจ้าที่รัฐเนี่ยรังแกแล้วก็ได้เห็นภาพการต่อสู้ซึ่ง ผมคิดว่าขบวนการต่อสู้มันมาไกลมากนะครับไกลจนใกล้จะถึงเส้นชัยนะครับก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเพราะตอนแรกเราคิดว่าการที่ ตัว แกนนำนะครับหลักๆหรือคนที่มีบทบาทในการเคลื่อนไหวในตอนต้นเนี่ยถูก จองจำแล้วจะทำให้ขบวนเนี่ย สูญเสียการ กำลังในการเคลื่อนไหวแต่ว่า
ขออนุญาตสื่อมวลชนสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะ
เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงข้ามนะครับก็คือ ขบวนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้บอกกับสังคมแล้วว่า ทุกคนเป็นแกนนำในการต่อสู้อย่างแท้จริงในครั้งนี้ ข้อเรียกร้องยังเหมือนเดิมทุกประการครับ
ในส่วนทนายอานนท์กับหลังจากนี้จะมีการ เข้าไปร่วมชุมนุมหรือ
แน่นอนแน่นอนครับถ้ามีการชุมนุมก็โทรเรียกผมได้นะครับผม ไปแน่นอนนะครับแล้วก็ อยากบอกว่า เข้ามาในเรือนจำก็ผอมลงนะครับพร้อมที่จะ วิ่งสู้กับ แก๊สน้ำตากับการฉีดน้ำซึ่งผมอยู่ในเรือนจำก็ได้รับข่าวว่า พี่น้องเราได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยดีในการชุมนุมนะครับซึ่ง เราพร้อมนะครับเราแข็งแรงขึ้นนะครับต้องบอกว่าแข็งแรงขึ้นแล้วก็ หัวใจมันเขาเรียกอะไรมันร้อนรนที่จะออกมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนี้ห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
ไม่ห่วงอะไรแล้วครับผมคิดว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุดทั้งคนที่เป็นผู้ชุมนุมนะครับทั้งสื่อมวลชนผมคิดว่ามาถึงจุดที่เราเห็นปัญหาร่วมกันนะครับแล้วเราจะแก้ปัญหาร่วมกันครับ
เป็นห่วงไหมครับมีฝั่งเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งที่เขาพูดว่าเขาอยากคิดว่าจะต้องจบโดยการใช้ความรุนแรงนะมีเป็นคลิปด้วย
ผมคิดว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเรียนรู้ว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบเราจะใช้สันติวิธีใช้ความจริงใจ ใช้ความเป็นเพื่อนมนุษย์นะครับในการต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งครับ
กำลังมีการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาเหมือนกันนะคะคุณไทยพอจะทราบเรื่องนี้ไหม มองยังไง
ผมคิดว่า คณะกรรมการถ้าตั้งอยู่บนการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมานะครับในการยอมรับว่าบ้านเมืองมันมีปัญหายังไงขบวนก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับแต่ผมยืนยันว่าข้อเสนอของพวกเรา มันชัดเจนอย่างเต็มที่แล้วนะครับชัดเจนทั้งในแง่วิธีการและก็ทั้งในแง่ข้อเรียกร้องผมว่าชัดเจนแล้วครับ
แล้วตอนนี้มีเงื่อนไขห้ามชุมนุมอีกหรือเปล่าครับหรือห้าม
ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับในการชุมนุมแล้วผมคิดว่า มันมีแรงผลักมากกว่าในการเข้าไปชุมนุมนะครับอย่างพี่น้องเราทุกคนก็มีพลังอย่างเต็มเปี่ยมนะครับพี่สมยศก็จะเป็นพี่ใหญ่ในขบวนต่อครับ
ครับถามคุณสมยศครับเป็นยังไงบ้างครับกับการอยู่ในเรือนจำในครั้งนี้
เรือนจำก็เป็นสุสานคนเป็นนะครับ แล้วก็ยังมีสภาพที่บีบคั้นกดดันนะครับ เพราะว่าเรือนจำเขาไม่ได้มีไว้แก้ไขนะครับเขามีไว้แก้แค้น เขาก็เลยให้สภาพ การทำงานเนี่ยเพื่อบีบ รัดพวกเรากดดันพวกเรานะฮะแต่ว่าไม่มีผลใดๆในการที่จะหยุดยั้งการต่อสู้ของประชาชนนะครับ